ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด สำหรับการประกวดในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณห้าง Imperial World สำโรงนะครับที่สนับสนุนพื้นที่ในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณลิขสิทธิ์เพลงจากบริษัทต่างๆด้วยนะครับถึง 12,365 เพลงนะครับอันดับแรกบริษัท 7 Star Studio นะครับบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดบริษัท SSK Publishing จำกัดนะครับผมลิขสิทธิ์เพลงจากคุณสลักจิตดวงจันทร์จากคุณอาสุดยอดบุญทูปและบริษัทไผ่ร้อยกอจำกัดครับผมเอาละครับไปดูการประกวดกันต่อเลยครับ
มาสนุกกันต่อแล้ว
อ้าวโอเคพอ
แม่นั่งอยู่ทำอะไร แม่ขอบคุณครับ เยี่ยม ก็สั่งเมาเติมเหล้าอีกหนึ่งแบน แล้วเดินแอนออกไปกลางทุ่งนา พบเจ้าเขียดใส่กระโปรงไปมาในจังหวะสามชาดูแล้วน่าสุขใจ
อีแม่เอ๋ยอีแม่จะรู้หรือเปล่าไอ้บางปวดราวรักอีแม่แรงปีตั้งแต่เจอกันในงานวันออกคดีรักอีแม่จนล้นปรีสุดที่ห้ามใจไอ้บางอีแม่เอ๋ยรักไอ้บางดีกว่าไอ้บางจะพาเที่ยวเมืองแมกกาดังหวังออกบวชทุกปีจะพาไปเที่ยวปีนังแล้วไปเที่ยวเมืองฝรั่งเคียงคู่ไอ้บางชื่นบาน
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเห็นสาวจันทร์อันซึมแฟนแล้วเขาก็ลืมร่างกายสาวจันทร์ที่ชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลง สาวจันทร์คร่ำครวญศกตรมเขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ลา เขาป่าที่นั่นเราเนาะสาวจันทร์เจ้ากันโบกซองให้เขาล่องจนว่าเบิดทุกตา
รักกับหนุ่มวัยทองเป็นคู่ครองน้องจะสบาย หนุ่มชะกันยังมีไฟ ยังมีลายเกมรักไม่จืดจาง วัยรุ่นหุ่นเป็นรองแต่ทดลองต้องติดใจนางเอาใจเก่งร้องเพลงกล่อมบางๆแนบหูสองข้างกะแต่นางทั้งคืน
ตอนนี้ครับผมเดี๋ยวผลการออดิชั่นที่ Imperial World สำโรงเนี่ยจะออกแล้ว
ใช่ค่ะ จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย
และผู้ที่ผ่านการออดิชั่นรอบแรกที่ Imperial World สำโรงได้แก่ ออสวีรพัฒน์โอภาคภูมิ ต่ออภิวัตรฟางข้าวนัทนิชา ซีซ่าก้องกิดากร ดิวนิสาชน พัฒพัชรี จำปาพัชรพล ฟิลณัฐสิทธิ์ ลูกป่าพนัทนิวกนกกร
ชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมครับสุภาพสตรีหรือผู้หญิงฟังทางนี้ครับ แล้วสุภาพบุรุษก็ต้องฟังด้วยเพราะว่าคุณอาจจะต้องดูแลสุภาพสตรีไม่ทั่วถึงเนื่องจากเราไปทำงานในโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านดร.นภัสนันท์ พนิพาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวปัจจุบันนี้นะฮะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของท่อน้ำแตกไฟดับบ้างไฟรั่วไฟช็อตไปจนถึงกุญแจบ้านหายแล้วเวลาผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวมันก็อันตรายขโมยขโจรมากมายวันนี้เรามีหนทางแก้ไขครับ
TQM Insurance Broker นะคะร่วมกับเมืองไทยประกันภัยนะคะเราได้ออกแบบกรมธรรม์นะคะไม่ได้คุ้มครองเฉพาะแค่ตัวขโมยนะคะคุ้มครองถึงอัคคีภัยซึ่ง
หมายถึงไฟไหม้
ใช่
คุ้มครองอะไรบ้างครับ
10 กว่าความคุ้มครองเลยนะคะซึ่งเป็นความคุ้มครองที่ออกแบบมาสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเนี่ยค่ะช่วงนี้เลยคือลมพายุน้ำท่วม
ครับ พายุพัดหลังคาเปิดกันสาดพัง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซ่อมไหมฮะ
ซ่อมค่ะ
ซ่อมให้น้ำรั่วหลังคาโดนฝ้าพัง
ซ่อมให้นอกจากนี้เนี่ยบางบ้านเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะเลี้ยงสุนัข
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวพูดง่ายๆ
ใช่เลี้ยง แมวอาจจะไม่ดุแต่หมาเนี่ยดุ
หมาบ้านเราไปกัดคนทั้งบ้าน
ก็คุ้มครองค่ะ
หมายถึงว่าทางประกันไปคุ้มไปรักษาพยาบาลให้คนข้างบ้านด้วย
คุ้มครอง ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
น้ำท่วมครับ
น้ำท่วมก็คุ้มครองค่ะ
เราประกันอัคคีภัยแต่น้ำท่วมก็คุ้มครอง
ก็คุ้มครองอยู่ค่ะ
ท่อประปาแตก
เราก็มีบริการช่วยเหลือสำหรับประกันตัวนี้ด้วยค่ะ
เขามีช่างมาบริการเลยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าบริการทองเลยเพราะว่าผมเองยังไม่รู้จะไปตามที่ไหน
เป็นปัญหาใหญ่ของผู้หญิงอะค่ะทาง TQM ก็ร่วมกับเมืองไทยประกันภัยก็ดีไซน์กรมธรรม์ บ้านอยู่อาศัยนะคะเพื่อให้กับคุณสุภาพสตรีเนี่ย มีไว้นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะเวลาที่เราเกิดภัยขึ้นมาเนี่ยนะคะก็มาแบ่งเบาเรานะคะซึ่งไม่ได้มีเฉพาะแค่ประกันอัคคีภัยนะคะมีภัยตั้ง10 กว่ารายการนะคะ
ครับ
ซึ่งก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของ TQM Insurance Broker ได้นะคะ
นี่คือประกันที่มีชื่อว่า
ประกัน Home and Content for Lady นะคะก็เป็นประกันบ้านสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ
นั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลูกเห็บตกบ้านพังอย่างไรน้ำท่วมบ้านพังอย่างไรรักษาหมดสัตว์เลี้ยงไปข่วนหน้าไปโดนกัดชาวบ้านรักษาหมดไม่ว่าจะเป็นคนข้างบ้านคนในบ้านนะฮะรวมไปถึงยังรักษาท่านที่โดนอุบัติเหตุระดับกระจกแตกโดนหน้าโดนตัวระดับศัลยกรรมทั้งหมดนี้เป็นบริการในประกันที่มีชื่อว่า Home and Content for Lady สามารถติดต่อได้ตอนนี้ครับ1737นะฮะหรือเข้าไปทาง Line Official ก็ได้
ค่ะ
ทางเว็บไซต์ก็ได้
ได้หมดค่ะ
นะฮะหรือจะสแกน QR Code สะดวกซื้อได้เลยเราห่วงใยทุกท่านโดยเฉพาะยิ่งสุภาพสตรีที่อยู่บ้านคนเดียวนะครับวันนี้มีบริการแบบนี้รอคอยท่านอยู่จากบริษัท
ค่ะ
TQM Insurance Broker จำกัดวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชุมทางดาวทอง